สบายดีพี่น้องสบายดี FC ทุกท่านสบายดีเบิดทุกผู้ทุกคน พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องช่องน้องพายุพบพ้อกันยาม
มีเงินอยู่50,000บ่ขายบ่
เช้า
ขายกินบ่
เจ้าจะเตรียมเลย แม่นความเล่าแล้ว
<laughs>
แม่นความเล่าแล้วปลาแดกสิละกับบ่อึดแจ่ว พัก
ถ่าน 30 กว่าสอบ มาซื้อถ่านนำเจ้หก ซื้อถ่านสอบหนึ่งพี่น้องเอ้ย แม่มี
มีหยังแน่อาหารน่ะ
เพิ่นซื้อถ่านสอบหนึ่ง สอบละ 100 เด้อ ฮะ โอ้ ไปลักโทรศัพท์ไปถาวร
อ้าว มาเนี่ยคือเป้าวุ้น เป้ามันก็ลากลากลากลงมาบาดตาย ฮะ ไป มึงก็ต้องเรียกเรียกเรียกลูก ไป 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 ตุ๊บตุ๊บ
มีแต่ถ่านก้อนบักใหญ่บักใหญ่นะพี่น้องนี่ สอบละ 100 ถ้าเงินกีบก็ 60,000 ว่าซั่น
เอาเมือได้ บ่ได้ไปเอากินได้
หักนี่ก็เบิดนั่นแหละ จกทีหนึ่งใน 30 กว่าสอบ ไหม้จนเบิด ไหม้งามเป็นก้อนแนวนี้เลย ก้อนถ่าน แบบเรียบงามไปเลย ถ่านลาวใช้ดี แบบว่าบ่มีแตก แล้วก็บ่มีเป็นเถ้า แบบว่ามันกะพอดีหั้นนะ แบบไม้ลาวงามนะ ไม้ลาวคัก ไม้คัก ของแม่บ่าวรุ่งเพิ่นสั่งอันหนึ่ง สอบหนึ่ง อันนี้ของแม่มี อันนี้เป็นฟืนเด้อ มันบ่อยากไหม้เด้อ แม่มีว่าเอาใส่รถว่าซั่น สอบหนึ่ง ป๊าด พี่น้อง ใครต้องการถ่าน เฮือนเจ้หก
ผมมาก่อนแล้ว คนเอามาก่อนเลย
เพราะว่าเพิ่นก็บ่ค่อยได้ หม่องใดหั้นมันบ่อยากไหม้เท่าใด มันบ่อยากไหม้เท่าใดหม่องใด
เอาแนวเดียวหั่นแหละ เอาปลาน่ะ เอาปลาน่ะ
พี่น้อง มาแล้วก็เถี่ยน เถี่ยนให้มันเต็มได้แม่นวะ จกมาแล้วก็มาเถี่ยน
เขาย่านข่อยนะ บ่ได้กินครับ
เถี่ยนให้มันเต็มซะก่อน เถี่ยนนะแบบกะแต่งหน้าว่าซั่นซะ แต่งหน้า แต่ว่าใช้ดี ถ่านแล้วนะ ใช้แบบว่าบ่มีแตกบ่มีหยังเลย โห อยู่รถก็ยังมีได้ถ่านนะ อ้าว ผลหมุนไปยังลูกนะ ของซะแล้วเนาะ เฮ้อ ได้หมากบาน บ่
โทรศัพท์ดัง
เขาเจ้าโทรมาสั่งถ่านบ่จัก เขาเจ้าโทรมาสั่งถ่าน ถ่านขายดีดี ซุมื้อไผก็บ่อยากลง บ่อยากลง
มีหยังอันนี้หมากหยังนี่
เฮานะมันบ่มีไม้เฮา หมากกะเหล่าน้อย
หมากกะเหล่าน้อย สิมาปลูกหยัง
เออ ก็แม่นได้ ดอกมันงาม
ดอกน้อยๆ เริ่มงามเลยเด้ เหรอ
เออ สิไปเข้าห้องน้ำ
นี่ หายไปเลย เขาคั่นส้มแล้วเรียบร้อยเลย
คั่นไปส้ม
นี่สะพาน
โอ้ย ใส่พาง
เออ
มาแม่ แม่ แม่ แม่
พอได้ปรุงไว้
ถ่านก็ได้ให้บริการ
ไปดีพี่น้อง เลี้ยงสะพาน สะออน
<laughs>
10 สอบมาสะออนกับอัน ตะเบียบเนี่ย ตะเบียบ
เออ อันนี้นะเบิดละบ่ บ่พอกันแล้วดอกข่อยว่านี่
เพราะว่าข่อยว่ามันมีสอบหนึ่งเขาสิบ่ได้ข่อยว่า
มันเป็นหยัง
มันขาดๆ นะ ตัวนั้นมันบ่มีขี้ฝุ่น
มีขี้ฝุ่น
สอบดำๆ ขาดๆ ตรงที่ไหนก็ขาดนะ
ก็เอาออกเลย
จะเอาออกเบิดบ่
เออ มีขี้ฝุ่นบ่
บ่มีขี้ฝุ่นตัวนั้นน่ะ ข่อยว่าเขาสิจี้ว่า
เออ
เชื่อเขาเป็นหยังวะ ฮะ
อันจะ อันลาวนี่บ่มักจกเตาให้นะ เออ
แม่บ่ได้ลงนำเขา บ่จะไปจะเอาลงเตาเอง เตา
เอ้า ลงไป โอ้ย ลงไปให้สิมาขวัดให้อีก ตรงกันนี่แหละ คอยกันเทื่อแรกกับเทื่อสุดท้ายกันนำกัน คอยจะให้พวกเพชรอยู่ที่ว่าอื่นก็บ่
ตอนนี้กำลังหยิบสอบถ่าน หักเบิดแล้วบ่นี่นะ บ่พอกันบ่
เหลืออยู่
เหลืออยู่บ่
เหลือ
ใครต้องการถ่านสอบละ 100 สอบละ 100 เลยเนาะ สอบละ 100 ตลาด
คือมาอยู่ตลาดอยู่
เงินนำเจ้าได้ลุงเราอะ
อ้าว เขาเอาเงินเจ้าบ่
เอ้า บ่ได้ว่าแล้ว ข่อยแล้วว่าเงินนำเจ้า เงินแล้วมาปันกันทางนี้
เงินนำเจ้า ลุงเจ้า 300,000 เขาให้วานนี่ เอื้อยเราให้เราวาน 300,000 เงินนำข่อย เขาจะมาใช้
เพื่อก็มีเงินเจ้าไหน เรื่องกันนี่ไม่ได้ทำกับพี่
ที่บ่เอาแต่ปลา
ตัวใดสิจ้างก่อน
ที่บ่เอาแล้วเจ้าบ่เอา
สิไปถิ่มได้เข็มนะ คันว่าบ่อยากได้ก็ส่งคืนแล้วบ่
เอ้า
แม่นว่าผู้เดียวสองเข็ม แต่ว่าถามว่า โอ้ย ว่าบ่ได้ผูกมัดแล้ว
หั่นน่ะ พอดีสุกข่อยว่า
แต่ว่าจ้างนะทุกคน
10,000 ป๊าด ไปเกิด บ่มีผ้าบ่ ในบ่หลุดแล้วนะ
บ่ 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 ไปจ่ายเงินก่อน มีด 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 เจ้ามีบ่ มีด เออ ปาดอันให้บ่หำนี่ เอาใส่ไง
เออ มันเปาะแล้ว
โอ้ เอาไปใช้ค่ะ
เพิ่นอยาก
เออ เพิ่นปาดก็ลูกเอ้ย
ไปให้หลานน้อยนะบ่
มา มื้อน่ะไปมาก่อน มานำหาหลานบ่เห็นนั่นแหละ ไปหามาหลานได้ทั้งข้าวปุ้นได้ทั้งซี้นได้มา
โอ้ย ไปเมือบาดนี้ เมือ บ่ได้สอเจ้า ข่อยก็ได้กิน เจ้าน้อยก็แกงถิ่มนะ <laughs> ลบอีกได้ ลบอีกได้
กินนะ
ไปละบาดนี้
กินนะ
<laughs> ขี้ถี่ได้ข่อยเข้าปากข่อย จัก อันนี้เต็ก มาเด้อลูกเด้อ แค่ไหนแต่เพิ่นตึกแฮนะเมื่อวานนี่ พอได้กิน เอาจักสอบให้ถ่านนะ โตน่ะ
ก็บ่ได้เอาถ่านนี่แหละ
บ่ โตดังยังซะเฮ้ย
ดัง
โอเค พี่น้อง เฮาสิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ลูกน้องกับนี้ป้าเลย คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อ มาอุดหนุนเด้อ ไผอยากอุดหนุนว่าซั่น สอบละ 100
กินแล้ว กินแล้ว เพราะว่าหน่วยละ 5,000 เพื่อจะให้หลานขายออก
โอ้ ก็แม่นแล้ว โอ้ย โอ้ย นายกะตี้ โอ้ย แทนสิได้ซื้อต้องมันมาแต่ไกลได้ โอ้ มาแต่ไกลได้ได้
เอาหน่วยละ หน่วย มันบ่ได้แพงใด
แพงอะไร ไปซื้อบัก 2 โล 45,000
บ่ บ่ บ่ฮอด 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 อยู่ในน่ะบ่ฮอด
โล 45,000 กะกะโพลูกละ 5,000 พุ้นนี่
แม่มี แม่มีตกใจ
มันก็ได้หลายขีด
พออยากให้หลานขาย มันก็บ่ขายแล้ว มันกินเลยนะ ผ่าก็ผ่าพร้อม ผ่าก็ผ่าให้พร้อมเลยเนาะ
โอ้ย มันกะถุงละ 10 เบิด บ่แล้ว หมากเกี้ยงถุง 5,000 กีบ
บ่
ถุง 5,000 เจ้าเราคือว่าถุง
บ่ อันนี้นั่นโลหนึ่งนั่น เฮาซื้อมานั่นโลหนึ่งน่ะ 30,000 โตจึงแดงๆ น่ะโล 40
บ่ มันก็หน่วยนึง สองหน่วยมันก็ได้หลายเติบ แต่พอโลพุ่นนี่
บ่ฮอด
ก็หลายเติบ
โลหนึ่งนั่นประมาณเกือบ 10 หน่วยพุ้นใด
หน่วยมันละถุง 5,000 คือกันกับอันหยังของมัน ทุกอย่างนะมันมี 5,000
เอาแหละ
ไม้นะ
40 กับ 10 หน่วยก็
เนาะ บ่ แต่ว่าอันนี้อยากแพงอยู่
พอดีนั่น ตลาดกันห้าก้อน ห้าก้อนน่ะ 5,000 อันนี้มันมีสามก้อน 5,000 ตัวนี้นะ
ทั้งตัวบอกอะไรกันมันไปไหน ไปซื้อตลาดอีก
จังไห้นะ
เว้าแล้วว่าทางต้น
จังไห้ละบาดนี้ พอซื้อแล้วบัดแนวนี้แล้ว บ่ได้ถามราคา กินก่อนน่ะ บัดแล้วเราบ่มีเงินจ่าย ของหลานก็ได้
หลานก็บ่ถามราคาได้เดี๋ยวนี้ หลานก็ได้
ไปเมือ หากินข้าวกินน้ำไป